โอ้หลุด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  หลุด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  ถือดีๆเอาไปเดินเดินไปตรงนู้นใหม่ เดินไปนู้นใหม่เดินไปนู้นใหม่ เดินไปเลย เดินไปอีกเดินไปอีกต้นไม้เดินไปอีก เดินไปอีก เอาเดินไปเดินไป เดินไปนู่นเดินไปนู่นเร็ว เดี๋ยวติดต้นไม้ เดินไปเร็วเดินไปก่อนอย่าเพิ่งปล่อย เดินไปเดินไป เดินไปก่อนเร็วเร็วเร็วห้า ต้นไม้แน่เลย มึงเดินไปเลยนะมึงเอาเดินไปเลยนะวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปเลยอย่าเพิ่งปล่อยเชือก ต้นไม้ วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย อย่าปล่อยเชือกก่อน อย่าเพิ่งปล่อยเชือกสิวะ วิ่งเร็วๆแล่โอ้ วิ่งเร็วๆวิ่งไปทางนู้นโดดลงมาทางนู้น ทางนู้นทางนู้น ปล่อยเชือกได้แล้ว ปล่อยเชือกไปเลยปล่อยไปเลย ปล่อยหมดเลยปล่อยหมดเลย ติดแล้วติดแล้วปล่อยหมดเลย เรื่อยๆเลย ไม่ ทำเชือกทำเชือกหลุดบ้ายไอ้ ดีไหมกลางต้นไม้ เอาละครับท่านนายก <laughs> ควงฟักเดียว <laughs> เฮ้ยเขาชักว่าวเขาชักเข้าชักออกไอ้ชักควงสว่าน <laughs> ชักควงสว่าน โอ้ดีลาชักว่าวท่านนายกไม่ธรรมดาแม่งชักควงสว่านด้วย <laughs> ดียะ ชักควงสว่านติดดีด้วยดู ออกออกควงไม่หยุดควงไม่หยุด ออก ออกควงเข้าไปควงเข้าไปเอา หมดแล้วเหรอ
ยัง
เอาไว้หมดเลย กำลังดีเลย
แล้วปลายสุดนี่มึงผูกไว้ยังนี่
ไม่รู้แหละวัดดวงเอาเลย
เอาผูกแล้วผูกแล้ว
เฮ้ยมึงเอาให้หมดจริงเหรอวะเฮ้ย
หมดแล้ว
พันหน่อยพันเข้าไปหน่อยเดี๋ยวมันหลุด
พันทางไหนวะ
ทางไหนก็ได้ทางที่ถนัดอ่ะเออตรงนั้นก็ได้สองข้อพอ เออนั้น อย่าอย่าให้มันถือแล้วด้วยเดี๋ยวมันทำหลุดมือ
เออหลุดรอบนี้ไปไกลแน่กูว่า
เออ
นี่กี่เมตรนี่
ร้อย
โอ้ย
<laughs> เอาเอาเอา
โอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ย
<laughs>